ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing เอส ยู สามสิบห้า Flanker E พญาอินทรีแห่งรัสเซียรีวิวเจาะลึกกว่า ห้าพัน คำ บทนำ ในโลกของสงครามทางอากาศที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา หนึ่งในเครื่องบินที่ถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความมุ่งมั่นของรัสเซียในการครองความเป็นใหญ่บนฟ้า นั่นคือสุคอย เอส ยู สามสิบห้า หรือชื่อในรหัสนาโตว่า Flanker E เครื่องบินขับไล่รุ่นนี้ไม่ใช่แค่เพียงเจเนเรชันที่ สี่ ธรรมดาแต่เป็นรุ่น สี่บวกบวกซึ่งพัฒนามาเพื่อเชื่อมระหว่าง เอส ยู ยี่สิบเจ็ด ที่เป็นตำนานและ เอส ยู ห้าสิบเจ็ด รุ่นล่องหนเจเนเรชันที่ ห้า ด้วยเครื่องยนต์ที่มีระบบ Thrust Vectoring เรดาร์พลังสูง อาวุธร้ายแรง และอิเล็กทรอนิกส์ล้ำสมัย เอส ยู สามสิบห้า กลายเป็นหัวใจหลักในยุทธศาสตร์อากาศของรัสเซีย บทความนี้จะพาคุณเจาะลึกทุกมิติของ เอส ยู สามสิบห้า ตั้งแต่พัฒนาการ สมรรถนะทางเทคนิค บทบาทการรบ จนถึงการใช้งานในสงครามยูเครน ซีเรีย และความสำคัญในภูมิรัฐศาสตร์โลกโดยเฉพาะดีลการส่งออกสู่ประเทศอย่างจีน อียิปต์ และอิหร่าน ขีดขีดขีด ไอ การพัฒนาและกำเนิด เอส ยู สามสิบห้า มรดกจาก เอส ยู ยี่สิบเจ็ด Flanker เอส ยู สามสิบห้า ได้รับการพัฒนาต่อยอดจาก เอส ยู ยี่สิบเจ็ด Flanker เครื่องบินขับไล่ยุคสงครามเย็นที่สร้างขึ้นมาเพื่อต่อกรกับ เอฟ สิบห้า ของสหรัฐอเมริกา โดยเน้นความเร็วพิสัยบินไกลความคล่องตัวและการครองอากาศ จาก เอส ยู ยี่สิบเจ็ด สู่ เอส ยู สามสิบห้า ต้นแบบแรกของ เอส ยู สามสิบห้า เดิมทีใช้ชื่อว่า เอส ยู ยี่สิบเจ็ด เอ็ม ในปลายยุค แปดสิบ เอส แต่ไม่สามารถเข้าสู่สายการผลิตได้เนื่องจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียต จนกระทั่งช่วงกลางทศวรรษ สองพัน จึงถือกำเนิดเป็น เอส ยู สามสิบห้า รุ่นใหม่ เอส ยู สามสิบห้า เอส สำหรับกองทัพรัสเซีย จุดเด่นที่เปลี่ยนไปจากรุ่นเดิม ระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในใหม่ทั้งหมด เครื่องยนต์ทรงพลัง เอ แอล สี่หนึ่ง เอฟ หนึ่ง เอส พร้อม Thrust Vectoring เรดาร์ อี บี เอส อี พลังสูง โครงสร้างที่เบาลงจากวัสดุคอมโพสิต ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ล้ำสมัย ไม่มีขนาดเพื่อลดการสะท้อนเรดาร์ ขีดขีดขีด ไอ ไอ โครงสร้างและสมรรถนะทางเทคนิค โครงสร้างและหลักอากาศพลศาสตร์ เอส ยู สามสิบห้า ยังคงไว้ซึ่งความคล่องตัวระดับสูงจาก เอส ยู ยี่สิบเจ็ด โดยเพิ่มวัสดุใหม่และเสริมความแข็งแกร่ง โครงสร้างที่ไม่มีขนาดช่วยลด อาร์ ซี เอส Radar Cross Section ทำให้ตรวจจับได้ยากขึ้น ความยาว ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า เมตร ความกว้างปีก สิบห้าจุดสาม เมตร น้ำหนักสูงสุดขณะบินขึ้น สามหมื่นสี่พันห้าร้อย กิโลกรัม แรงดึง G สูงสุด บวก เก้า กรัม เครื่องยนต์และระบบ Thrust Vectoring หัวใจของ เอส ยู สามสิบห้า คือเครื่องยนต์ เอ แอล สี่หนึ่ง เอฟ หนึ่ง เอส สอง เครื่องยนต์กำลังขับรวมหลังจากใช้ Afterburner สูงถึง สองหมื่นเก้าพัน กิโลกรัม พร้อมหัวฉีดแบบ สาม ดี Thrust Vectoring ทำให้เครื่องบินสามารถเคลื่อนไหวในทิศทางที่ผิดธรรมชาติ เช่น Cobra Tail Slide และ Kulbit เรดาร์และระบบตรวจจับ เรดาร์ อี บี เอส อี แบบ พี อี เอส เอ เป็นหนึ่งในเรดาร์พลังสูงที่สุดในยุคที่ไม่ใช่ เอ อี เอส เอ ระยะตรวจจับเป้าหมายขนาดใหญ่สูงถึง สี่ร้อย กิโลเมตร ติดตามเป้าหมายได้ สามสิบ เป้าหมายพร้อมกันและยิงได้พร้อมกัน แปด เป้าหมาย ตรวจจับอากาศยานล่องหนในระยะใกล้ได้ ทำงานร่วมกับ โอ แอล เอส สามสิบห้า ไอ อาร์ เอส ที สำหรับตรวจจับความร้อนแบบพาสซีฟ ห้องนักบินและระบบอิเล็กทรอนิกส์ หน้าจอ เอ็ม เอฟ ดี ขนาดใหญ่ สอง จอ ระบบ Fly-by-Wire แบบดิจิทัล ระบบ เอช โอ ที เอ เอส มือจับควบคุมแบบบูรณาการ ระบบเล็งด้วยหมวกนักบิน เอช เอ็ม เอส ระบบเชื่อมข้อมูล จี พี เอส และระบบนำทางทันสมัย อาวุธและพิสัยการรบ เอส ยู สามสิบห้า สามารถติดตั้งอาวุธได้ถึง แปดพัน กิโลกรัมบน สิบสอง จุดติดตั้ง อากาศสู่อากาศ อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด อาร์ เจ็ดสิบสาม อาร์ ยี่สิบเจ็ด โจมตีภาคพื้นดิน เค เอช สามสิบเอ็ด เค เอช ยี่สิบเก้า เค เอช ห้าสิบเก้า ระเบิดนำวิถี เค เอ บี เศษ ห้าร้อยส่วนหนึ่งพันห้าร้อย ต่อต้านเรือ เค เอช สามสิบห้า เค เอช สี่สิบเอ็ด บรามอส เฉพาะรุ่นส่งออก ปืนกลในตัว ขนาด สามสิบ มิลลิเมตร จี เอส เอช สามสิบ ลบหนึ่ง ขีดขีดขีด ไอ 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 บทบาทการรบและภารกิจ เอส ยู สามสิบห้า เป็นเครื่องบินแบบ multirole แต่เน้นด้านการครองอากาศ Air Superiority เป็นหลักโดยมีบทบาทสำคัญคือ สกัดกั้นเครื่องบินศัตรู คุ้มกันเครื่องบินทิ้งระเบิดและเครื่องบินโจมตี กดดันระบบป้องกันภัยทางอากาศ โจมตีทางทะเลและภาคพื้นดินด้วยอาวุธนำวิถี ขีดขีดขีด ไอ วี บทบาทในสงครามซีเรีย การประจำการที่ฐานลาตาเกีย เอส ยู สามสิบห้า ได้ลงสนามรบจริงครั้งแรกในสงครามซีเรียโดยปฏิบัติการจากฐานทัพ เอช เอ็ม ไอ มิมในเมืองลาตาเกียเพื่อคุ้มกัน เอส ยู ยี่สิบสี่ และ เอส ยู สามสิบสี่ ที่โจมตีเป้าหมายของ ไอ เอส ไอ เอส และกลุ่มก่อความไม่สงบ ผลกระทบทางยุทธศาสตร์ แม้จะไม่มีการปะทะกับเครื่องบินข้าศึกโดยตรงมากนัก แต่การปรากฏตัวของ เอส ยู สามสิบห้า ส่งผลดังนี้ ยับยั้งการบินของเครื่องบินตุรกีและนาโต รักษาความเป็นเจ้าทางอากาศในพื้นที่ สนับสนุนการโจมตีด้วยขีปนาวุธนำวิถีของรัสเซีย ขีดขีดขีด วี เอส ยู สามสิบห้า ในสงครามรัสเซียยูเครน ภารกิจหลัก ตั้งแต่รัสเซียเริ่มการรุกรานยูเครนอย่างเต็มรูปแบบในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง เอส ยู สามสิบห้า ได้ทำหน้าที่สำคัญเช่น ลาดตระเวนทางอากาศ สกัดกั้นเครื่องบินยูเครน ทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครน คุ้มกันเครื่องบินทิ้งระเบิด ความสำเร็จและความสูญเสีย เอส ยู สามสิบห้า มีบทบาทในการสอยเครื่องบินขับไล่ของยูเครนหลายลำ เช่น เอ็ม ไอ จี ยี่สิบเก้า และ เอส ยู ยี่สิบเจ็ด แต่ก็มีรายงานว่าบางลำถูกยิงตกโดย ระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครน เช่น เอ็น เอ เอส เอ เอ็ม เอส ไอ ริส ที ขีปนาวุธพกพาแบบ MANPADS เช่น Stinger กับดักและยุทธวิธีของกองทัพยูเครน เอส ยู สามสิบห้า ยังถูกใช้ในการโจมตีด้วยระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ อี ดับเบิลยู แต่ก็ยังไม่สามารถเจาะแนวป้องกันของยูเครนได้อย่างเด็ดขาด ขีดขีดขีด วี ไอ การส่งออกและความสำคัญทางยุทธศาสตร์ จีน จีนเป็นประเทศแรกที่สั่งซื้อ เอส ยู สามสิบห้า จำนวน ยี่สิบสี่ ลำใช้งานเพื่อ การฝึกและทดสอบระบบ ปฏิบัติการในทะเลจีนใต้และใกล้ไต้หวัน ศึกษาระบบสำหรับพัฒนา เจ สิบหก และ เจ ยี่สิบ อียิปต์ อียิปต์สั่งซื้อ เอส ยู สามสิบห้า จำนวน ยี่สิบหก ลำ แต่ถูกกดดันจากสหรัฐอเมริกาภายใต้กฎหมาย ซี เอ เอ ที เอส เอ ทำให้มีบางส่วนยังไม่ได้ส่งมอบ อิหร่านจุดเปลี่ยนสำคัญ ปี สองพันยี่สิบสาม มีรายงานว่าอิหร่านเตรียมรับ เอส ยู สามสิบห้า จำนวน ยี่สิบสี่ ลำ ซึ่งอาจเป็นลำที่ผลิตให้กับอียิปต์แต่ยังไม่ได้ส่งมอบ ผลกระทบในภูมิภาค เพิ่มขีดความสามารถทางอากาศของอิหร่านในอ่าวเปอร์เซีย คุกคามความได้เปรียบทางอากาศของอิสราเอลและชาติอาหรับ บ่งบอกถึงพันธมิตรใหม่รัสเซียอิหร่านท่ามกลางการคว่ำบาตรจากตะวันตก ขีดขีดขีด วี ไอ ไอ จุดแข็งและจุดอ่อน จุดแข็ง ความคล่องตัวระดับโลก เรดาร์พลังสูงและระบบตรวจจับหลากหลาย อาวุธหลากหลายและรุนแรง ระยะทำการไกล ความสามารถหลากหลายภารกิจ จุดอ่อน ไม่มีความสามารถล่องหน stealth เรดาร์ยังเป็น พี อี เอส เอ ไม่ใช่ เอ อี เอส เอ แบบตะวันตก ยังพึ่งพาระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ภายนอก แพ้ภัยจากระบบป้องกันภัยทางอากาศสมัยใหม่ ค่าบำรุงรักษาสูง ขีดขีดขีด วี ไอ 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 การเปรียบเทียบกับเครื่องบินระดับเดียวกัน เครื่องบินเจเนเรชันเรดาร์ล่องหน ความคล่องตัวความนิยมส่งออก เอส ยู สามสิบห้า สี่บวกบวก พี อี เอส เอ ต่ำสูงมากปานกลาง เอฟ สองสอง ห้า อาร์ เอ เอส เอ สูงมากสูงมากไม่มีส่งออก เอฟ สามห้า ห้า อาร์ เอ เอส เอ สูงมากปานกลางสูง ราเฟล สี่จุดห้า เอ อี เอส เอ กลางสูงสูง เจ สิบหก สี่บวกบวก เอ อี เอส เอ กลางกลางไม่มีส่งออก ขีดขีดขีด ไอ เอ็กซ์ อนาคตของ เอส ยู สามสิบห้า แม้จะไม่มีคุณสมบัติล่องหน แต่ เอส ยู สามสิบห้า ยังเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีขีดความสามารถสูงสุดในกลุ่ม non-stealth โดยอนาคตของ เอส ยู สามสิบห้า จะขึ้นอยู่กับ ดีลการส่งออกในอนาคต ความสามารถในการปรับตัวเข้าสู่ยุค เอ ไอ ยู เอ วี และสงครามไร้คนขับ การพัฒนาระบบอิเล็กทรอนิกส์ ขีปนาวุธและการป้องกันตัวเอง ขีดขีดขีด บทสรุป เอส ยู สามสิบห้า Flanker E เป็นตัวแทนความมุ่งมั่นของรัสเซียในการรักษาอำนาจทางอากาศท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของยุทธวิธีระดับโลก ด้วยความคล่องตัวสูง เรดาร์ทรงพลัง และอาวุธน่ากลัว เอส ยู สามสิบห้า ยังคงเป็นเครื่องบินขับไล่ที่โลกต้องจับตา แม้จะเผชิญกับความท้าทายจากระบบป้องกันภัยทางอากาศยุคใหม่และเครื่องบินล่องหน แต่ถ้าได้รับการพัฒนาและสนับสนุนทางเทคนิคอย่างต่อเนื่อง เอส ยู สามสิบห้า จะยังเป็น อินทรีเหล็กที่ครองฟ้าสมชื่อ อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับไทยไอออนวิง